ดีค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันนะคะ ปิดการขายใน inbox นะ ตามสไตล์ของพี่เองนะคะ ขั้นเทพเลยทีเดียวค่ะนะ มาเข้ามานะคะ จริงๆอยากเปิดเพลงได้นะ ไม่รู้ว่านะคะ คือเราสวดมนต์ไปแล้วพี่ก็มีความสุขค่ะ <laughs> ทำอะไรก็ดีไปหมด ในการสร้างตัวตนเราอย่าเพิ่งขายสินค้านะคะ เราให้ความรู้ดีๆก่อนอ่ะ วันนี้เราจะขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ เราปิดการขายนะคะ เพราะ YouTube อ่ะมันจะมีนะคะ ทุกคนคะ มีลิขสิทธิ์ เพลง พี่ลองดูดิว่าเปิดเพลงแล้วมันจะมีลิขสิทธิ์ไหม นี่จะเป็นไรวะ แต่ครูเพลงครูเขาทำมาเพื่อตัวแทนอะ อธิษฐานจิตก่อนนะ ก่อนทำอะไรอธิษฐานจิต
ทำอะไรก็ดีไปหมด ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง เราคนโชคดี ไม่เดินหลงทางความสุขเราสร้าง โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี ทำถูกวิธีแบบมี อี คิว เล่นง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
เวลาจะทำอะไรค่ะ มันก็จะมีคนนะคะ ที่เขาไม่ได้รู้จักเรามากพอ
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง
ดูถูกเรานะ
ด
หี รือตัดสินเรา
ไปหมด สด
หรือคิดว่าเราเพ้อคิดว่าคนอย่างเราเนี่ยทำไม่ได้
ทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
นะแต่ตัวเราเองนะคะจงบอกตัวเองในใจว่าเราจะทำให้ได้
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
แล้วเราไม่ได้ทำค่ะ เราอย่าทำ บางเป้าหมายเพื่อจะล้างแค้นใคร
เซ็งอ่ะ เหยียดใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ไม่เอาค่ะ เราทำเพื่อเรามีความสุขที่จะทำค่ะแล้วก็เพื่อจะทำความดี
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง กับเขา
ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยนะคะ หรือผู้คนที่เขาเป็นกัลยาณมิตรของเราค่ะ เราไม่ต้องทำสร้างชีวิตเราไม่ต้องจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อ ที่จะไปล้างแค้นใครนะเราจงทำด้วยใจที่มีความสุขโดยการที่เราต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ขอให้รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุข
ขอให้รวย อุลาเราไม่ต้องไปขอใครเราไม่ต้องไปอ้อนวอนใครค่ะนะ
อุรา เบิกบานใจ มีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ดิ้นรนหาเอาเองค่ะพี่น้อง
ชะตาขาขึ้น
แล้วก็แบ่งบุญ
ชีวิต
ให้ทุกสรรพสิ่ง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮง
เดี๋ยวถึงเวลาผลบุญนั้นจะหนุนนำชีวิตครอบครัวเราเองแล้วก็ตั้งใจค่ะ
ดีไปหมด
ตั้งใจทำ
สนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง
บวกขาดให้ได้คิดมีความสุขให้ได้
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็ง อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
มีมีเสื้อผ้าธรรมดาเป็นเสื้อยืดและหนูออกมาสร้างตัวตนได้ไหมนะออก
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง กับเขา
มาได้นะคะทุกคนไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะอยู่ที่ข้างในจิตใจแล้วก็สมองเราค่ะในการลงมือทำเท่านั้นที่จะนำพาให้เราไปประสบความสำเร็จได้
ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุขปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด
มีธุรกิจแบบไม่ต้องใช้เงินตัวเอง
สนทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
มีคนก็ทำได้เยอะแยะในโลกออนไลน์ว่าจะ TikTok หรือ YouTube นะคะ
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟา
หรือแม้กระทั่ง Facebook ค่ะ เนี่ย คนสำเร็จสามารถทำได้เราก็ทำได้
ย มันน่าเซ็งอะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไหร่จะมีแห่งกับเขา
แล้วเมื่อไรจะ อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
ทุกคนจะเป็นคนที่ซื้อพี่ไปอีกนานไหมนะ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
ทำไมไม่มาตัดสินใจเป็นคนขายนะ แต่กันแดดอะพี่นิดอะไม่ได้ขายแล้วนะคะอ่านะหรือลูกค้าของเราเราเคยมีลูกค้ามาเยอะส่วนมากมีแต่ลูกค้า ลูกค้าไม่ยอมมาเป็นตัวแทนไม่มาทำนะคะเราก็ไม่เคยชวนลูกค้าด้วยเขาเลยไม่มาทำ วันนี้เราจะเป็นคน เราจะเป็นคนนะ ปิดการขายใน inbox ปิดยังไงคะอันดับแรกค่ะถ้าลูกค้า ทักมาว่าสนใจค่ะนะ ทำอย่างไรฟังเพลงก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงมันยาวแล้ว ทำคลิปก่อนแล้วกันถ้าสมมติว่ามีคนนะทักมาสนใจค่ะราคาเท่าไหร่คะ อย่าเพิ่งตอบราคาไปให้เรามีความรู้สึกว่าเราห่วงลูกค้าก่อนค่ะเราอยากแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าให้หายจริงๆถามลูกค้าเลยมีปัญหาอะไรขายอะไรอยู่นะสิวฝ้ากระจุดด่างดำไหมคะหรือมีรอยดำรอยแดงหรือมีปัญหาตรงไหนของใบหน้าคะอ่ะลูกค้าก็จะบอกมาดีเลยค่ะถ้าลูกค้ามีปัญหาผิวหมองคล้ำมีฝ้ามีกระหรือหน้ามัน ล้างหน้าแล้วจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยค่ะหนึ่งละ จะทำให้หน้าหายมัน สิวยุบค่ะ รอยดำรอยแดงก็จะตื้นขึ้น แล้วผิวก็จะกระจ่างใสค่ะ แล้วก็ผิวจะมีฟูอิ่มน้ำขึ้นนะคะย่อสรุปนะแล้วก็ส่งรีวิวค่ะ ส่งรีวิวของเราไปให้ดูนี่ค่ะลูกค้าค่ะ รีวิวของตัวแม่ค้าเองค่ะ นะ ใช้ดีจริงๆค่ะ เนี่ย แบบนี้แบบนี้อ่ะ แล้วก็มีรีวิวทางแบรนด์ เราก็เอารีวิวทางแบรนด์ส่งให้ลูกค้าดูด้วย นะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือที่มันเยอะขึ้น ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่าโหยเห็นไหม คนที่เขามีปัญหาคล้ายกันกับเราหรือแม่ค้าเองก็เป็น แล้วทำไมผิวเขาใสขึ้นได้นะ ก็เพราะว่าเขาใช้สบู่ตัวนี้แหละนะ อ่า อะไรเงี้ยเขาก็จะคิดไปนะ เห็นไหมทุกคน แล้วก็ถามเลยว่า พอเราให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าให้รีวิวไปแล้ว แล้วก็ให้แบบ อาจจะมีแบบ สรรพคุณเกี่ยวกับสินค้าเราส่งไปนิดนึง แล้วก็ถามลูกค้าเลยว่ารับเท่าไหร่ดีคะ อ่ะ ลูกค้าก็จะบอกทีเนี้ย คนที่เขาส่องเรามานานแล้วอ่ะ เขาจะพร้อมที่จะเอาแล้วล่ะ เราก็ถามเขาเลยว่ารับเท่าไหร่นะ ลูกค้าก็จะบอกว่ารับเท่านั้นเท่านี้ แล้วเราก็บางคนที่เงียบอยู่ก็ใส่ความรู้เกี่ยวกับสินค้าของเรา ว่าสินค้าของเราดียังไง มีสรรพคุณอะไรบ้าง แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาลูกค้าได้จริงอย่างนี้อย่างนี้ แล้วถ้าลูกค้านะ วันนี้มีโปรโมชั่นด้วย ก็บอกโปรโมชั่นไปนะคะ หรือถามลูกค้าด้วยวันนี้ลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าใช้สินค้าตัวไหนอยู่ แล้วมันดีไหมคะ ราคาเท่าไหร่ เราก็บอกลูกค้าไป หรือบางคนที่แบบหน้าติดสารสเตียรอยด์มาเนี่ย นะ เคยใช้ตัวอื่นมาแล้วมันไม่ดีไม่เห็นผลเหรอคะ ค่อยมาหาแม่ค้าหรือมาหาหนู อ่า หรือเป็นยังไงบ้างก็ถามลูกค้าก่อนนี้ค่ะ เพื่อแบบมันคุยกันเองแล้วจะได้แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อะแล้วก็แบบเราต้องเป็นแม่ค้าที่ฝ่ายลูกเวลา inbox ค่ะ เราต้องแบบ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะช่วยให้เขาหายจริงๆ ไม่ได้แค่อยากได้ตังค์เขาอะทุกคน นั่นแหละคุณจะได้ใจลูกค้านะคะ และต่อมาพอเขาบอกว่าเขาเอาแล้วใช่ไหมในกรณีที่รับแล้วเนาะ ก็ขอชื่อที่อยู่ลูกค้าเลย เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขามีสัจจะแล้วเขาต้องเอา หรือบางคนจะมีกรณีในนี้นะ ที่เขาบอกว่า เดี๋ยวโอนนะพรุ่งนี้เช้าโอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอย่างไรนะ ถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนนะคะ ก็ให้แก้ไขปัญหาด้วยการสั่งจิตลูกค้าว่า ตอนเช้ามาก็สวัสดีค่ะนะ คุณลูกค้าคะ อ่ะถ้าลูกค้าโอนแล้วรบกวนแจ้งสลิปให้แม่ค้าด้วยนะคะ หนูจะได้ส่งของพร้อมกันรอบเช้านี้เลย จะได้ถึงไวๆนะลูกค้าโอ้ใช่นะพี่เคยมีกรณีนี้จริงๆค่ะ ลูกค้าว่าลืมจริงๆไม่ได้โกหกนะคะอ่ะนะคะนี่แหละ และต่อมาก็มีแบบ เฮ้ยถ้าเป็นไปได้เราจะทำแบบ moment ที่แบบว่าเรากำลังแพ็คของส่งของขายดีมากแบบนั้นได้ยิ่งดีค่ะ ให้ลูกค้าได้เห็น แล้วก็ส่งไปใน inbox นะ <coughs> เพราะเราใช้กฎแรงดูดไงเขาไม่เข้าคนอื่นไม่เข้าใจก็ช่างเราเข้าใจ <coughs> สวมกันไปเลยแพ็คของส่งของทุกวันลูกค้าเข้าเงินเข้า รู้สึกถึงถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการค่ะในการปิดการขายให้รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ลูกค้าทักมาปิดการขายได้แน่นอนปิดได้แน่นอน เราต้องเชื่อมั่นในใจด้วยว่าเฮ้ยเราจะปิดได้ปิดได้ลูกค้าจะเอาลูกค้าจะเอาลูกค้าจะโอนลูกค้าจะโอนคิดในใจนะไม่ได้มาบอกลูกค้านะเออแล้วมันจะได้จริงๆค่ะนี่คือเราเคยคิดนะคิดแม้กระทั่งว่าลูกค้าจะ inbox เข้ามาสั่งซื้อสินค้าเยอะถ้าไปหาภาพมาดูยิ่งดีที่เขาสนใจค่ะสนใจค่ะนี่เคยทำเองคิดเองแล้วมันเกิดขึ้นจริงค่ะที่ว่าลูกค้าสนใจค่ะตอบแชทไม่ทัน นะคะมันเป็นไอเดียที่แบบว่าบางคนอาจจะไม่เคยทำนะแต่เราทำแล้วดึงดูดได้จริงๆ หรือแม้กระทั่งเราเคยโปรแกรมจิตค่ะอันนี้ให้นอกเหนือจากที่ปิดการขายนะ เราเคยโปรแกรมจิตแม้กระทั่งว่าเฮ้ยเงินจะเข้าเท่านี้แล้วเห็นภาพแล้วเงินก็จะเข้าจริง คือมันมีหลายสายสายเห็นภาพสายพูดถ้าไม่เห็นภาพก็พูด พูดแล้วก็คิดถึงเขา แล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น หรืออย่างพี่นิดมาทำคลิปทุกวันเนี่ยพี่ก็มีความเชื่อนะว่าตัวเองจะสร้างตัวตนสำเร็จแล้วก็จะมีกัลยาณมิตรนะมาร่วมลงทุนนะมาสร้างแบรนด์ด้วยกันเนาะมาเป็นหุ้นส่วนเดียวกันเนาะพี่น้องนะ เออพี่ขอขอจบคลิปนี้แค่นี้เดี๋ยวไปแบ่งคิดหาคอนเทนต์แบ่งปันทุกคนอีกนะคะ วันนี้อยากจะแบ่งปันว่า อย่ารอค่ะนะเห็นแล้วก็ตั้งใจทำเห็นก็ทักมาค่ะทักมาที่ Facebook นิตยา กรโสภาพร้อมเทรนนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีรายได้นะคะ มากขึ้นนะคะ ไปและจ้าบ๊ายบายแล้วก็ คืออยากมีอาชีพที่สองเพื่อรองรับอนาคตนะคะบ๊ายบาย